สวัสดีครับ สวัสดี ยามเช้าครับ นี่ครับมาดูการ เอาต้นไม้ให้น้องช้างเนาะ ต้นปาล์มพอดีไม่ได้เอามีดมาครับ ดูความแข็งแรงครับของควานช้างครับ ควานน้องพรรษานะครับ ที่อยู่ด้วยกัน ได้เลยครับ โยนดีๆครับจะโดนหัวน้องครับ กินได้นะครับ คือเจ้าปาล์มกินครับกินได้ครับต้นนี้ต้นปาล์ม อ่อนนอกแต่แข็งข้างในข้างนอกแข็งแต่ข้างในนุ่มอ่อนครับ เจ้าหญิงได้แล้ว มีความสามารถบ่ พ่อไม้อยากกินด้วยแล้วครับลอง เสียงลงมาฟังโน้นเลย เอาว่าเปล่า <laughs> น้องออนแย่งซีนไปแล้วครับนั่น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  มวยเข้าไปแล้วครับ
ได้ไหม แหวน กันปะ
อาเปา เดี๋ยวเราให้ยาย เปาถอยเนาะ ให้คุณยายหนึ่งต้นเนาะ อ้าว ให้ยายน้องออนหนึ่งครับแน่น้องออนได้หนึ่งงานละ มีความสามารถคือกันเว้ย พี่นางนี่ เป้ามันอยู่ใกล้น้องออนมันเอาแต่งาถูน้องออนเป็นรอยหมด เป็นไง เออ ใจเย็นๆใจเย็นมันจะติดคอ เอาไม่ได้จะรอทั้งดุนเลยครับน้องออน มีความสามารถวะ ไอ้เปามันแข็งแรงมากมันหักทีเดียวได้เลย น้องออนเหยียบตั้งนานกว่าจะได้ เดี๋ยวเราไปดู เจ้าหญิงมันกินก่อน กับน้องพรรษา ยามเช้าครับวันนี้ไม่ได้ไปไหน เฝ้าน้องช้างอยู่นี่แหละ เคี้ยวเหมือนอร่อยอร่อยเลยนะ เอาวะ รอเป็นดุนเลยวะนั่งไหม น้องหญิง อันนี้น้องมัสานะครับ น้องออนกับเจ้าเปามันกินก่อน น้องออนเอาต้องเอาหันไปฝั่งนู้นนะครับไม่งั้นไอ้เปามันแย่ง ตัวมันเล็ก กินไม่ทันเพื่อน ไอ้เจ้าเปาดึงเอามากินคนเดียวก่อนเดี๋ยวไม่ทัน แซ่บปะยิง แซ่บปะ เอาเลยครับ กัดมัน เดี๋ยวน้องออนมันจะให้เราดูมันกินครับ เห็นเรามาปั๊บมันก็หันหนีแล้วครับมัน ไอ้เจ้าออนไม่ให้ดู ไม่รู้มันจะเขินอะไรเขินกล้องอะไรนักหนา เอาเป่าดึงเอา อึด อึดเอ้ย ได้ป่ะเอาเอาหน่อยเอาหน่อยเอา อึดเอ้ย เอ้ย มันแข็งแรงมากนะครับเจ้าเปานี่ ตัวเล็กเราก็เอากินเล็กน้อย หมอกมาแล้ว ก็เปิดน้ำ ไล่ความร้อนมาแล้ว เป็นไง โอ้เจ้ายิงได้ท่อนใหญ่เลยเดี๋ยวมันได้เยอะกว่าเจ้าให้เจ้าอ่อน ตัวเล็กมันกินไม่ทันเพื่อน เอาหน่อยอ่ะ เสียได้เป้าก่อนครับ ว่าเลย นะเห็นไหม ไอ้นี่มันจอมแย่งเลยครับ แล้วมันกินแล้วมันก็ขาย มันสิกัดเขาบ่สู มันแข็งนะครับด้านนอกมันแข็งแต่ด้านในมันอ่อน เดี๋ยวเราไม่กวน กินไป อยู่นี่พูดเสียงดังไม่ค่อยได้ครับ เดี๋ยวรบกวนเขา โอเค เดี๋ยวให้น้องกินไปก่อนเนาะ เดี๋ยวเราไปนั่งเฝ้าก่อน ไปก่อนแล้ว ไปแล้วครับ ไปแล้ว ไปแล้ว